วันนี้เราจะมาเล่น เห็นตรงหน้าคุณไหม ใช่แล้ว เบสบอลนั่นเอง ถ้าคุณพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย อืม แต่ เออ ผมเล่นครั้งแรกอะ่ะ ผมก็ไม่ได้อะไรโหดๆอืมผมก็ไม่ได้ทำ quest ด้วยอะ่ะโทษ ไม่อะเอา เออ โอ้โห ตอนเวลาถ่ายคลิปโคตรแหลกเลยนะคุณผู้ชม ตอนเวลาเล่นจริงๆเนี่ยไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ ผมชนะสามรอบติดเลยนะ ถ้าเอาจริงๆ อืม เฮ้ยรอเอ้ยไปเล่นนี้ต่อดีกว่า เนี่ยอันนี้มันเร็วอะ แต่ไม่เป็นไร อุ้ย มันหมุนไม่ทันละไม่เป็นไรเพราะมันแหลก อย่างอื่นก็รอ ตอนนี้เหลือกี่คน ไปดูกัน เหลือสองคนเนี่ยนะ ผมเชียร์คนนี้นะ ผู้ชาย ตุ้ม เอา Skibidi dom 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 yes yes yeah เอา map เออ map นี้ แล้วก็เอาหนึ่งคน map ป่า แบบป่าไม้ ไป เอ้ย มาไปขึ้นตรงต้นไม้ เอ้ย ผมขอหน่อย ขอหน่อยสักอันหนึ่ง เออ เออ อืม เฮ้ย ขอผมขอผมหน่อยขอผมหน่อย เฮ้ย ขอสักครั้งนะ ขอ เออ เออไม่น่าขอหรอกถ้าผมขอปุ๊บผมน่าจะตาย เฮ้ย คิดว่าจะโดนผมซะอีก อืม น่าแตกคนหนึ่ง เยี่ยมชนะเฮ้ยชนะนี่แหละ ก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม เออที่ผมเล่นเก่งเพราะว่าผมฝึกอันนี้เยอะ แต่นี่มันเร็วเกินไปเฮ้ย เฮ้ย ไม่ทันตลอดอะไม่เป็นไร เริ่มกันเลย นึก ดุย แตก โอ้ได้เงินอีกแล้ว ปุ้มปุ้ม ไม่ทันนะครับผมไม่ทันผม ใครๆก็เคยตายกันทั้งนั้นแหละ ก็มันเน็ตมันหลุดนี่ เอา ลูกบอลปีศาจ เอ้ยอย่าพึ่งดิ เออ สุ่มดีไหมนะไม่อะเก็บเงินไปซื้อเอ้ย เอ้ย คนขายอันนั้นหายไปไหนอะ คนขายเด็กหาย นั่นไงแต่ก็เห็ดอะไรอ่ะ ขึ้นไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เออ อือหือ โอ้ย ตายซะ เฮ้ย ตาย เจ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เนี่ยผมเข้าแบบบอกฟุต แบบนึงก็ผมขาวแบบนึงก็ตัวดำเป็นผีเลย โอ้ย โอ้ย สุ่มดีกว่า อือ ขอตัวโหดๆเนาะผมอุตส่าห์ ได้ตัวอะไร ได้ดาบ ขอเถอะต้นไม้อะดาบต้นไม้ เอานี้แล้วกันนะ เอาไว้ทำอะไรอะ คืออะไร อืม มาลองดู อืม อืมดีละตีจากด้านบน นอกใคร ไปเลย อืม เฮ้ย ตก อืม มีแต่คนตึงๆทั้งนั้นเลย ต้องใจเย็น ในการเล่นเบสบอลน่ะต้องคุณต้องใจเย็นด้วย แต่ผมเนี่ยไม่ใจเย็นเลย โอ้ย โอ้ย โอ้มีคนดูผมด้วย เอ้า Yes ชนะเฉย ว้าว แค่ใช้แค่ดาบกระดูกก็มีประโยชน์แล้วครับ ไม่ต้องใช้ดาบโหดๆก็ได้ แต่บางอันดาบโหดๆก็โหดกว่าดาบกระดูกของผมก็กัน อาจจะมีแบบ ยังยังมีคน แบบเพิ่งมาเล่นอ่ะเป็นเด็กใหม่ เอ้ย ขึ้นมาอันนี้ได้ไหม เอ้ยขึ้นถึงนี่ เราขึ้นถึงโอ้ย อยู่ไหน เกือบแล้วเราอ่ะ เอ้ยเนี่ยมันตามเห็นไหมทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เพราะผมน่ะจะสุ่ม อืม เหนื่อยแต่คนดูยังแข็งเก่งกว่าเลย เอ้ย ป๊อป ผม ผมจะเล่นวิธีการตีรัว ไม่ เอ้ย จิบ ก็ได้มา เอามาแบบไรเนี่ยโอ้โห ผมไม่ชอบแบบแบบนี้ไม่ไม่ไม่ผมชอบมาก <laughs> ผมชอบแบบว่างเปล่าแบบนี้ไม่มีอะไร ผิดพลาดตรงไหน โอ้โหขึ้นมาตอนหน้านี่ก็ติดค้างตาด้วย อยากกดซะเหลือเกิน แต่กดปุ๊บเราตายแน่นอน โอ้สิบนาทีตอนไหนเนี่ย ถ้าผมเล่น เฮ้ย ขอชนะสักครั้งหนึ่ง เอา ลูกบอลแช่แข็ง ไม่ เป็นแกเลย ไอ้ลูกบอลชั่ว อย่างน้อยก็ได้อันใหม่อะ แรงขึ้น กุ้ย ตายอยู่ อยู่ดีๆเพื่อนผมก็มานะครับผมถ่ายคลิปอยู่อย่าไป เอ่มฟังเสียงเพื่อนผมนะครับ
ทำไมมึงไม่เปลี่ยนชุดล่ะ
ไม่
โอ้
มานะครับ อืม อืม ทำไมด่านแต่ละด่านทุกคนช่วยบอกผมหน่อยนะว่าไข่มันเอาไว้ทำอะไร ผมจะไม่พูดอะไรนะครับมันจะ ทำให้แพ้เยอะขึ้นกว่าเดิม ม เร็ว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 มาทางนี้หน่อย เนี่ยเต้นโชว์เลย ตีตุ๊บ นี่ สู้กันสองคนนั่นแหละ ตุ้ม ตุ๊บ โอ้ปุ้ง ตบมือให้เลย แข็ง แข็ง มาเลยฉันไม่กลัวนะ ไอ้ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าไปแอคกับเขาเลย แต่ไงผมก็ได้เงินมานะ ไป เล่นฝึกหน่อย อืม อืม ปุ๊บ ต้นกระบองเพชรไม่เสียบตูดเราเหรอ จิ อืม นี่ ไม่น่าเลย ไม่น่าเอ็กซ์ค่ะเลย ถ้าผมชนะตอนนี้ผมจะ จบคลิปทันทีเลยนะครับ ถ้าผมชนะ คลิปนี้จะจบ